คัพเค้ก Hi
And it saves to the memory card, and I
Say hi กันนะ
copy it. I don't. We all have iPhones.
ว่าไงลูก
I don't like
คัพเค้ก
shooting with the iPhones because the audio is
เรารู้จักกันแล้วเนาะ ใช่ปะ
way too low. Very low audio, like 20 decibels too low.
ใช่โอ้เล่นน้ำอยากเล่นน้ำไหมคะ
And like I just spent so much time trying to fix the audio.
อยากเล่นน้ำ ไหมคะ อยากเหรอ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
น้องเกรซ
กาย
น้องกาย น้องบรีแอนน่านะคะ ช่อง Brianna's Secret Club นะคะ แล้วก็ช่องอะไรครับ
สกายทีว
เยี้ วันนี้เรามาเล่นกันยังไม่พอนะ นี่ว่ายน้ำ ส่วนบรีแอนน่าเนี่ยค่ะ กินเก่งมากเลย แต่ว่าไม่เห็นอ้วนเลยค่ะ ทั้งโยเกิร์ตแม่แอนเหมือนเห็นกินไป2ถ้วยแล้วนะ
โอ้
ใช่ไหม แล้วก็มีเบอร์รี่แช่แข็งอีก
Small dinosaur.
โอ้ นี่ สระใหญ่ไม่พอนะคะ มีสระเล็กอีก คือจะบอกว่าเหนื่อยพี่ฝันมาก
เล่นในสัตว์ทุกอันได้
เอามาดูเด็กๆยังเล่นกันแบบว่าแห้งๆอยู่นะคะ น้องเกดรออะไรอยู่คะ รอน้ำเต็ม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีหนึ่งตอนน้ำเต็ม กะว่าจะเล่น กะว่าจะเล่นอะไรในสระนี้กันบ้าง
ก็แช่น้ำแล้วก็ฉีดกันไป
อ๋อ สงกรานต์เหรอ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้นะคะ สระเป่าลมอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีสไลเดอร์ด้วย
ขี่ไดโนเสาร์
เป็นตีนไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
นี่เอาไดโนเสาร์มาด้วยเหรอ
มันไม่ใช่สำหรับคน
ไม่ใช่สำหรับคนกาย
ได้ไม่ใช่สำหรับเด็ก6 ขวบ
<laughs>
6 7 ขวบ
สำหรับไดโนเสาร์ อ้าว
สำหรับเด็ก7
<laughs>
เด็ก6 ขวบ
อ๋อกาย7ขวบแล้ว
ลูกมา6 ขวบ
อ๋อเหรอ สไลเดอร์กันมันเลย
สบายอ่ะ
เกสสไลด์ได้ไหม
ไอ้สกายเลอร์กินให้ไอ้นี่กินกายเลอร์หนีหน่อยจ้ะกายเลอร์หนีหน่อย
เล็กไป
เดี๋ยว
นี่ถึงขนาดแบบว่าเอาไดโนเสาร์เข้ามาเล่นด้วยเลยค่ะ
ขึ้นแล้ว ปิดน้ำแล้วแต่ว่ามัน
อ๋อ น้ำมันจะมีออกมาตรงนี้
คนนี้ต้องอ้วกหน่อยทุกคนคนนี้ต้องอ้วก กายคนนี้ต้องอ้วกดูสิ
โอ้ไดโนเสาร์ว้าว เป็นไงบ้าง เกสเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ฮะน้ำยังไม่เต็มเลยก็เศษหญ้าก็เต็มเลยอันออกได้ไหม
โอ้ยกาย
สไลด์ไปได้เลยไดโนเสาร์ขี่กอง
ไดโนเสาร์ขี่คอ ไดโนเสาร์ขี่คอกายเหรอ อ๋อเพราะถ้ามีน้ำฉีดมันก็จะลื่นใช่ไหมคะ มันก็จะสไลเดอร์ได้ดีใช่ไหม
รู้แล้ว
อ๋อ เมื่อกี้เบรียนาเลยทำแบบ DIY ให้น้ำมันมาอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆเราจะต้องต่อเข้าตรงนี้ แต่ว่าสายยางมันขนาดไม่พอดี คือชุดห่วงยางเนี้ยนะ สีสันสดใสมากเลยค่ะ แต่ว่าเด็ก 5 คนมันก็จะดูเล็กไปเลยนะคะ สกายเลอร์ทำอะไรครับ
เล่นบาสเกตบอล
อ๋อ ไดโนเสาร์ขี่คอค่ะ
มีไดโนเสาร์กัดขาเขาบอกว่าให้เอา
กายกับสกายเลอร์นี่เข้าขากันดีมากเลย นี่ แต่มันต้องจับตลอดใช่ไหมคะ
บีพี่ฝัน
มันต้องจับตลอด No ฉีดน้ำอย่างแรง น้ำกระเด็นใส่
โอ๊ย เย้
ได้แล้วเหรอ โอ้และความพยายามของเราก็สำเร็จนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ฝันต้องถือตลอด
ต้องจับตลอด โอ้
ไม่ อันนี้ต้อง safety นะคะ
เล็กไปสำหรับบรีแล้วนะ
บรีขายาวเกินไปแล้วค่ะลูก เกสอะไรมั่งสิ
1 2 3อุ้ย แม่ขอไม่มีใคร เอาน้ำอันนี้มาเทในนี้
เกสทำไมไม่ไป
น้ำอันนี้มาเทในนี้
เปิดน้ำใหม่เลยก็ได้
ตอนนี้นะคะเราประเมินกันแล้วว่าสระอันนี้เล็กเกินไปสำหรับ 5 คน เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมให้น้องเกรซกับพี่บรีแอนน่านะคะ มาเล่นสระใหญ่กันก่อน
แต่ เราจะเอาน้ำอันนี้มาไว้ในน้ำอันนี้นะคะ
ฮะ
Body protection ได้
ชัวร์
ชัวร์
น้ำในสระใหญ่ไปใส่ในนี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงคะบรี
มันจะเป็นไปได้
มันหนักลูก
เกรซออกมาก่อน
แข็งแรงสู้
อ้าวเร็ว อ้าวเร็ว ได้ไหมคะ ยังไม่เห็นมันขยื่นสักกระติ๊ดหนึ่งเลยค่ะลูก
สู้
ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ทุกคนต้องมาตรงนี้
เพราะน้ำมันหนักมากเลยนะ
แล้วเราจะได้ แล้วก็มันจะลง
เติมน้ำใหม่ง่ายกว่า
ใช่
คัพเค้กไม่เข้าใจเนาะคัพเค้กไม่เข้าใจแล้วทำอะไรกัน
โอ้ย
ฮะคัพเค้กเล่นน้ำไหมคัพเค้ก
คัพเค้กถ้าออกมาก็เอาเลย
เอาคัพเค้กคัพเค้กตอนนี้มาเล่นด้วยแล้วอ่ะฮะใช่ไหมคัพเค้กลุย คัพเค้กลุยเร็วเอาคัพเค้กลงเลย
ทำนั้นไม่ได้
คัพเค้กวิ่ง
เรารู้แล้วแหละว่าใครเอามา
ใครเอามา
เบรียน่าค่ะ
เบียร์หน้ามา
นี่ หนีไปแล้ว
หนีไปแล้วหนีไปแล้วโอ้โห ขี่หมูขี่หมูขี่หมู นี่ทำอะไรนี่ทำอะไรโอ้ มีสาดน้ำโอ้ เล่นคนละฝั่งกันเร็วเร็วเร็วยิงปืนยิงปืน <laughs>
ปล่อยอาวุธปล่อยอาวุธ
มี โอ้โห
ผู้หญิงมีสามผู้ชายมีสอง
เอาเร็วเร็วเร็วเอาปืนไปเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วยิงยิงไปตรงข้าม
ไปเติมน้ำเอา เติมตรงนู้นเปล่า
บีบุก
จะฉีดอะไรก็ได้ห้ามฉีดพ่ออินนะบอกให้
ทุกคน
เอ้ยไม่มีชุดด้วยเดี๋ยวก่อนฉีดแอนฉีดแอนไปอ่ะ
ฉีดพี่ฝัน พี่ฝันไม่เอาชุดมาเปลี่ยน
ไม่มีใครมีชุดนะบอกให้
บรีนี่สุดยอดเลย
สนุกอยู่คนเดียวเลยเอา
อ้าว
ยังไงอะ มีขโมยปืนเลยเหรอมันช้าใช่ไหมอันนั้นอะไอ้นี่มันเร็วกว่ามันสูบแล้วมันยิงได้เลย
ใช่ เกสของหนูอยู่ที่เมื่อกี้ไตเลอร์เอาไป
มาแล้ว ไป กายเมื่อไหร่ได้ยิงอะกาย ฮะ เมื่อไหร่ได้ยิงโอ้
ก็ทีมนั้นมีคนเยอะกว่า
ไม่แฟร์ไม่แฟร์
ใครบอกฝั่งเนี้ยมีทั้งไดโนเสาร์ตัวใหญ่ มีทั้งต้นไม้มีทั้ง volcano
ตอนนี้มีบอลแล้วนะโอ้โห เริ่มมีบอลแล้วค่ะ โอ้ความมัน ลูกบอลเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยโดนมาปาแล้ว ดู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  โอ้โห
เรามีอุปกรณ์มาเพิ่มค่ะเด็ก
โอ้โหยังไม่พอฮะ
ๆรับไป
โอ้โห
ผมอยากเอาสีเขียว
อุปกรณ์ใหม่มาอีก มันกว่าเดิม
ตอนนี้นะคะเรามีอุปกรณ์มาเพิ่มค่ะใช้แล้วตกบอลใช่ไหมเนี่ย ไหนตกบอลให้ดูหน่อยระวังระวังเดี๋ยวไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยงใช้ตกเอา โอ้ยมัน โอ้ย
เอ๊ะห้ามขโมย
มาเติมพลัง
เอาใช้มือเลยเหรอคะ
หิวหิว
นี่หิวกันหมดเลยค่ะ
หนูหิวอ่ะหนูไม่ได้กินข้าว
แล้วเล่นกันยังอ่ะ เอาบอลคืนหน่อยไหม
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคโยนเลยเรามาดูกันว่า
จะรับได้บ้างไหม
จะรับได้กี่ลูก
ไม่เห็นจะได้เลยโอ้ย
ไปเลย
โยนดีๆโยนเบาๆอ่ะ
เจสได้อีกหนึ่ง ปีได้สอง
เอา เอาเร็ว
30 วิเหลืออีก30 วิ
30 วิเองเพิ่งได้2 ลูกเองอ่ะ3 ลูก
3 ลูก
โยนยังไงตกฝั่งตัวเองเอา
เอาหนึ่ง
โอ้ย ปาอะไรวะ
โอเค10 วิ10 วิ10 วิ
10 9 8 6 5 4 3
9 8 7
มันรับไม่ได้เลยอะไรฮะ
5 4 3 2 1หมดเวลานับเดี๋ยวเรานับก่อน7 ลูกค่ะ
7 ลูก ได้7 ลูก
เด็กผู้หญิงได้7ค่ะโอเค
ทีไหนชนะ
เราเล่นเพื่อความสนุก
อย่าร้องไห้นะ
เราเล่นเพื่อความสนุก
ของใส่แล้วไม่ได้คะแนนเลย
ถ้าเรานิ่งนะนิ่งนะลูกมันมาเองเลย
โอเค
สกายเล่อร์ทำตะข่ายดีๆครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ได้
เอาลงเอาลง
กายอย่ามั่ว
เอาลงเร็ว
เฮ้ย
รู้สึกฝั่งผู้ชายจะควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วเวลาก็จะเหลือแค่ 12 วินาทีนะคะ
โอ้ย
สรุปแล้วฝั่งผู้ชายนะคะก็จะไม่ได้เลยสักลูกนะคะ
4 3 2 1ไม่ได้สักลูกเลย
1 ลูกค่ะ โอเคเก่งมาก
แค่ผมได้2 ลูกแค่นี้
ตักเล่นเลยลูกตัก
โอเควันนี้สนุกสนานไหมคะ
สนุกมาก
โอเคอย่าลืมไป subscribe ที่ช่องอะไรคะ
Brianna's Secret Club ค่ะ
สกายเล่อร์ทีวีนะคะแล้วก็ช่อง2MadamesTVด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย กินเมียวหมับหมับหมับอยู่คนเดียวเล่นน้ำ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย